สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกัน ช่อง
ช่องต้นไม้ชาแนล
ครับวันนี้เราจะทำอะไรลูก
เราเรา เราเราจะทำเอาเอาแม่ครับ
ทำอะไรลูกเราจะทำอะไร
เดี๋ยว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 
สวัสดีแม่ทำไม
เราจะทำอะไรลูก เดี๋ยว
ลูกโป่งลูกโป่งน้ำเปล่าอะ
ไม่ใช่วันนี้เราจะทำอะไรนี่ นี่เราเราจะทำอะไร
ใส่ระเบิดเหรอ
โค้ก โค้กทำระเบิด ใช่ไหม
ภูเขาไฟระเบิดปั๊ม
เหรอแล้วแกขี้มูกด้วย ดีดีดีลูก
อ่ะเร็วๆอ่ะเร็วๆ
ดูดิเราจะใส่อะไรนั้นแม่ไปดูที่แม่เราจะใส่อะไร
เรา เราจะใส่เป็นโค้ด
ไดเมนทอสไหนเมนทอสมีกี่สี
เยอะเลยอ่ะ
เหรอวันนี้
แบ่ง
วันนี้จะเล่นกับพี่ๆเขา พร้อมยัง
นะเวลาเอาใส่
พร้อมยัง
นะแม่ เดี๋ยวแม่เปิด
โอ้ เอาอีกแล้วเต้นอีกแล้ว พร้อมยัง พร้อมยัง ไหนไหนดูดิป้าดูก่อน
เพิ่งเทนะไอ้อย่าเพิ่งใส่
อันนี้สิมีกี่สีหลายสี
ไม่หลายสีเลย
หลายสีนับได้ไหม
ใส่นะอ้าว
นับไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งใส่นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งใส่นะ
จะพูดใส่นะ
ให้เทให้หมดไอ้เปิดให้หมดขวดก่อน
เดี๋ยวเปิดให้หมดก่อนเดี๋ยวนี้เราเปิดอยู่
เขาใส่ไหมเร็วๆเขาจะเขาจับเขาจับกินหอมอ่ะ
ใช่มันกลิ่นหอมมากเลย
เอเอาใส่ให้หมด
เดี๋ยวลองก่อนเอาไม้ลอง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหลบก่อนลูกเดี๋ยวหลบก่อน
จะกินให้หมดเลย
นะนิวเล่นกับพี่ๆอยู่
กินไม่ได้
ใช่กินไม่ได้แล้วเขาจะมาทำอะไร
กินน้ำแช่เราไม่ทำระเบิด
ทำระเบิด
ทำระเบิดนิวเคลียร์
โอ้โห อ่ะพี่พีดูดิพี่พี
ว้าว
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่พีพี่พีช่วยจับ
มันจะพุ่งขนาดไหนมันจะพุ่งขนาดไหนเนี่ย
จับขวดไว้หน่อย
เดี๋ยวนะลบก่อน นี่นี่บอกมาบอกให้เห็นหน่อยลูก
ขวดไว้หน่อย
เออ
พอด
มันโดนแสงมาเลยแม่
พอดระวังนะเพราะมันตัวเล็กอะพอดเพราะมัน
เออ อ่าพี่ไม้เราเล่นเล่นกับพี่เขา
เดี๋ยวนะ
ใส่เยอะเปล่าเดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะเอามายืนใส่ฝั่งนี้กัน
เดี๋ยวไม่เล่นไปยืนใส่เลยเดี๋ยวนะ
มาทางนี้ลูกระวังมันพุ่งใส่หน้านะระยะห่างหน่อย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเว้นเว้นหอ
อ่ะ
เอายัง
เว้นเว้นเว้น
ทดลองแล้วกำลังทดลอง
เอาใส่ไป
หนึ่ง
อุ้ย
ว้าวโอ้ยเป็นชุดนะ
ใส่ให้หมดเลย
ใส่ให้หมดเลยใส่ให้หมดเลย
เป็นพัดลอยได้
ใส่ให้หมดเลย
เป็นพัดลอยได้
เขย่าด้วย
เฮ้ยขึ้นมาอีกแล้ว
<laughs>
ยี่เฮ้
เลิก
ยี่เฮ้ยี่เฮ้
โอ้โห
ยี่เฮ้ยี่เฮ้
โอ้เจ๋งไหม
หมดยัง หมดยังโหใส่ไปเลยโหสีแล้ว
เลย ที่พี่พิมพ์ยังมีอยู่
โอ้โหสีแดงสี
ยี่เฮ้ดัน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 
โอ้โหโอ้โห
เอาหมดซ่าแล้วเห
โอ้โห
เฮ้ย
รอ ยังไม่ทันไรเลย
แม่ครับแม่มาแล้วแม่ครับลูกแม่โอ้โห
หมดยัง โอ้โห
ดัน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 
ว้าว
โอ้โหเต้นอีกโชว์
หมดแล้วเนี่ย
ใส่อีกไหมลูกมันจะพุ่งไหม
ไม่พุ่งแล้วมั้ง
ไม่พุ่งแล้วมั้ง
หมดแล
อ้่าอันนี้
ว
อันนี้ก็ฟู่ไปแล
ชอบชอบเปิด้
ว
ไหนไหน
มีหลายสีมีหลายสีมีโค้กมีสีเขียวมีสีแดง
มันฟูไปแล้วน่ากลัวมากเหมือนระเบิดเฮ้ยทุกคนลอง
ใช่
บ้าน่ะนอนนะ
ข้างล่างนี่ข้างล่างมีเมนทอสอยู่ข้างล่างสวัสดี
ใช่มีเมนทอสอยู่ข้างล่างตอนนี้เราทำการทดลองเสร็จแล้วก็ฟู่แต่ก็ฟู่นิดเดียวเนาะ
เอ้ย เอ้ย
ปวดอ่ะ
เอ้ยสีเลือดเฮ้ยเฮ้ยเต้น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 น่ะน่ะเลือดเต็มเลย
มันก็ฟู่นิดเดียว
ปวดเลย
อ้าเลือด
โอ้
พี่บี
เหนียว
ผสมเลือดได้ไหมเนี่ย
ทำไร
เขย่า
เขย่าเหรอ
แน่นอนเนี่ยเขย่าแน่นอนวางกับพื้นนะครับ
แล้ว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 
วางกับพื้นนะครับ
แล้วแล้วแล้ว
พี่ไม้หลบเผื่อมันพุ่ง มันก็ไม่เยอะมากหรอกเพราะมันเหลือแค่ครึ่งเดียว
โอ้โอ้ ไม่ฟูแล้วมั้ง
แม่
มันไม่ฟูแล้วล่ะ
ทำอะไรลูก น้องพิมพ์มันปิดไม่สนิท
ขอบใจลูก
ว้าย
ไม่ใช่เขย่าเข้าตัวเอง
มาหันหน้ามาสิ
หวันมากพายุ
เลอะหมดเลย
พายุ
ไหนพายุ
ว้าว
พายุ
นี่มันไม่ขึ้นแล้วลูกเพราะว่าปิดไม่สนิท
เลอะหมดเลย
อ๋อเป็นไงลูกพี่ไม้มาป๊าป๊าก่อนเร็ว เดี๋ยวป๊าป๊าก่อน
รู้สึกมันเหมือนภูเขา
เป็นไงเป็นไง พี่ไม้ เป็นไงลูกหาป๊าป๊าที
ไม่มันมีสวย
มันไม่
ไหนมาถามนะป๊าก่อนเป็นไงสนุกไหม
รู้สึกสนุกอ่ะ
สนุกมากดูนี่
แต่แต่แต่มัน
เป็นยังไงลูก
มันมันกระเด็นเข้ามัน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 โดนแขนไม้
เหรอ
มันมันทำปากไม้ให้กันอย่าง
จริงเหรอแล้วเป็นยังไงสนุกแล้วเป็นไงเล่นอีกไหม
รสชาติมันเหมือน
เหรอ
รสชาติมันเหมือน
รสชาติเป็นเหมือนอะไร
อุนจิ
เฮ้ยใช่เหรอพาม
ใช่
แล้วเป็นไง อร่อยดิ อร่อยดิ อร่อย หืม
อือฮึอ่ะเต้นกันใหญ่เต้นกันใหญ่
โอ้โหมัน
อาจจะ
อร่อย
แม่ครับแม่ครับฝาฝาของสีม่วงขอหน่อย
อืมวันนี้พี่ไม้ก็ได้เล่นกับ พี่ๆน้องๆนะครับหน้าบ้าน แต่ก็ ต้องเก็บกวาดกันหน่อยเลอะกันหมดเลย เลอะกันหมดเลยพี่ไม้ทำอะไรอีกลูกมันการทดลองจบแล้วว่าเมนทอสมัน
ใส่อีกเหรอ ปิดเขย่าเหรอ
มันพุ่งนะ
เขย่า
โอ้อันนี้
จ้าจ้าน่ะนะนะ
จะไปเขย่าอีก
ใช่
จะเขย่าอีก แล้วไง
เป็นยังไงบ้าง
แม่ครับมีฟองข้างบนด้วย
นิดเดียว
มันก็มีฟองนี่ลูก
จ้าจ้าจ้าน่ะนะ
อ๋อมันก็เป็นที่สนุกสนาน
เอาเลย
พานิโกะมีคนชิมด้วยพาม
อ่าด้วย
มันกินได้เหรอ โอ้โหมีคนชิมให้ดูด้วยสำหรับการทดลองในวันนี้ สุดยอดเลย
มันสีเมื่อกี้มันยังไม่ได้ผสมกัน
จ้าจ้าน่ะนะนะ
แต่ถ้าผสมแล้วไม่น่ากิน
โอ้โหสี สีเยอะมาก
ตอนนี้กินไม่ได้แล้วเพราะว่าผสม
พี่ไม้เขย่า
พี่พี่ขอขอเดี๋ยวขอห้องแบบ
เขย่าเขย่าสิลูก
มา เอ้า ไหน
เหรอ
ไหนนะ
ดูซิถ้าสมมุติว่า อ่า
ทำอีก
ขอหน่อย
เป็น
ถ้าเป็นเป็นทอสใหม่มันจะใส่ได้อีกเหรอ เอาสิเอาสิลองสิลองสิลองทดลองดู ครับ
จบ
อ่ะเดี๋ยวลองสิ
มาซ่าไหม
ไม่ซ่าแล้ว
ไม่ซ่านิดเดียวมีแค่ฟองจิ๊บเดียว
ใส่เยอะๆลองลองใส่เยอะเปล่า อันนี้คือเป็นผสมไปแล้ว
ใช่นี่ผสมแล้วแล้วมันไม่ซ่าแล้วตั้งแต่ตอน
ไม่ทราบเลย
อันนี้ผสมไปแล้ว
อยากให้มันซ่าเยอะอะ
โอ้นี่ผสมไปแล้วมันก็ไม่ซ่าแล้วเนาะ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีหนูอยากจะความใสอะ แต่เขินแล้ว
ไปยุ่งอะไรกับไฟเขา
นี่คือไฟนะนี่
พามพา
ไฟก็โรย
ม เป็นไงพี่ไม้สนุกใช่ไหม
ไม่ออก
แล้วพรุ่งนี้เล่นอะไรกันอีกเล่นอะไรกันดี
พรุ่งนี้หนูอยากทำลาวากระป๋องขอขอรีวิวของเล่นนะ
พรุ่งนี้ทำอะไรกันอีกพี่ไม้ทำอะไรอีกลูก
ตัดกันเหนือนะนะ
ยังกินอีกเหรอ ยังกินได้เหรอ
เอ้ยกินด้วยดิโหกินคนเดียวเลย
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วปะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีลูกโป่งน้ำ
อ่ะอร่อยโอ้โห ตัดตัด
โอ้ยังเขย่าอยู่ยังไม่เลิก ยังเขย่าไม่เลิก ทำไมอีกลูกโอ้เขย่า
เขย่าเขย่าเขย่า
โอ้โหไหนมาเขย่าใกล้ๆดิ
จานออกมาก
โอ้โหโอ้โห ว้า
โทษทีนะโทษทีนะโทษทีนะมันยังไม่หมด
แล้วเราเลิกเขย่าหรือยังหนูอ่ะ พี่ๆเขาทำอะไรกันเนี่ยมาดูสิ
ทำคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ว่า
พี่ๆมันกินได้เหรอพี่ๆโอ้แต่น้องๆที่ไปทำอย่าทำเลียนแบบนะอันนี้อาจจะเป็นความสามารถเฉพาะตัว
หนูได้ค่ะหนูทำคณิต อย่าหา โอ้
อย่าหาทำ
แต่ก็อร่อยอยู่
พี่ไม้ทำอะไรอีก
ทีนี้ มาลองชิมอร่อยมากค่ะ
อ่ะพี่ไม้ พี่ไม้มาหาป๊าป๊าก่อนมาเร็วมาปิดช่องก่อนเร็ว
เองมา
ยังเล่นอยู่ยังสนุกอยู่ยังละเลงอยู่
โอ๊ยอร่อย
มาพี่ไม้มา
ปากเปียกเลย
ยังสนุกยังสนุกเรียกแล้วยังไม่มาด้วย ยังยังยัง ยังยัง ยังเฮ้ยอยู่
รสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
มา
รสชาติเป็นไงจุ๊บอ่ะ
มาอ่ะมาหาป๊าป๊าก่อน มาอันนี้อันนี้เราทำการทดลองสนุกมาก
สนุกมาก
นะครับ
นะครับ
ก็วันนี้
เพชรปากวันนี้
เราเราก็พอจบเท่านี้
โอ้ย
เดี๋ยวเท่านี้
โอ้
ก็อย่าลืม
ย ก็โยนมันหกแล้ว
ก็จะลืม
ว้านี่มากเลย
น้องควายอะไรของ
มามาปิดกล้องก่อนเร็ว พอแล้วหนูพอแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นต่อ
ต้องไปดาขาอีกแล้ว
โอ้ปากเลอะเลย มาเร็ว วันนี้เราทำการทดลอง
ทดลองระเบิด
เราทำการทดลอง
ตะกอนระเบิด
ก็ สนุกมาก
สนุกมาก
ครับก็อย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมกดติดตามก็ subscribe
subscribe
subscribe ต้นไม้ชาแนล
แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ
กดกระดิ่งกิ้งๆช่องต้นไม้ชาแนล
จะได้ติดตามช่องอะไร ต้นไม้ ชาแนล ส่งยิ้มด้วย ยิ้มหล่อๆ อย่าลืมติดตามนะครับสวัสดีครั
เต้นช็อกโกแลตก่อนเต้นช็อกโกแลตก่อน
บ๊ายบาย
บ